สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับ มื้อนี้หมอกลงจัดครับพี่น้องครับ โอ้ หมอกหลายครับพี่น้อง ยามเช้าๆนี่ โดยเฉพาะมื้อนี้ โอ้ ไกลแล้วพี่น้องครับ หมอกลงแบบนี้ใกล้สิหมดหน้าฝนแล้วพี่น้อง ฮะ หมดหน้าฝนสิเข้าสู่หน้าหนาวเด้ หมอกมื้อนี้ลงจัดแฮงครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่าๆแล้วครับ เพราะว่าหมอกก็ยังปกคลุมแบบมองแบบบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทุกท่านมีความสุขกันละกันครับพี่น้องครับ เช้าวันพฤหัสบดี หลายผู้หลายคนก็ยังไปทำงาน ลูกหลานก็ยังเรียน บางคนก็สอบแล้วพี่น้องครับ ให้มีความสุขในเช้าวันพฤหัสกันละกันครับพี่น้องครับ จ่าแมน Thai-Esarn ขอส่ำนี้ก่อนกันละพี่น้อง สวัสดีครับ